โอเค จุ๊บจุ๊บ
หมอท้องอ่ะ มีลูกสองคนในเนี้ย
อ๋อ ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
สีเหลืองๆอ่ะ น่ะ มันจะออกแล้วหมอ
เอาก็เอาไปนะ
มันจะไปออกในส้วมอะหมอ
เดี๋ยวคุณหมอคะตัด ปกติค่ะ โอเค ลงได้
ก็ปวดท้องอยู่ปกติได้ไงนะหมอ ปวดท้อง ปวดท้อง
เดี๋ยวคุณหมอขอวัดหัวใจก่อนนะคะ
โอ้ยเจ็บตรงนี้ หัวใจเต้นเท่าไหร่คะ
ก็กำลังเต้น ก็กำลังเต้นอยู่
เรทเท่าไหร่คะ อัตราการเต้นเท่าไหร่คะ
50 กิโลค่ะ
อ่ะ